สวัสดีค่ะ แฟนคลับแม่แม่พ่อพ่อทุกๆท่าน พบกับรัญญาพายิ้ม ช่วงศิลปินคนดังบันเทิงสำหรับคลิปนี้ขอส่งต่อข้อมูลที่เกี่ยวกับน้องนันอนันต์อาศัยไพรพนา ให้ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลของน้องกันนะคะ คิวงานเดือนมกราคม 2568 ลูกชายยังมีงานอีก 3 งาน สะดวกที่ไหนไปเป็นกำลังใจและส่งมาลัยรักให้น้องกันนะคะ วันที่ 19 มกราคม งานอีสานสัญจร ภูหมอกจังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 23 มกราคม งานนมัสการ หลวงพ่อเพชร วันที่ 24 มกราคม งานปีใหม่ปากากยอ อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก แม่ๆสะดวกที่ไหน อย่าลืมไปส่งกำลังใจและมาลัยรักให้น้องนันกันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ